ปะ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 ไปหม้อสุดท้ายนี่
ไปไปเร็ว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 
ไปพร้อมแล้วพร้อมแล้วลืมหยังวะนี่บ่เอาพร้อมแล้วก็ไปสั่น ไปเลย
มีตารอบตัวมีหัวตาลายเหลืองอ้อยโดนใจเนื้อใน
โอ้ยเมียกับเมียก็ได้มานะ
เอามึงจะไม่อย่างอย่างนั้นเลยเนี่ยฮะ
สุนี่สุคือมาสาแท้
โอ้ยข้าว่ากับผู้เฒ่าอยู่
เอาสุคือมาใส่หมวกกันน็อกมา
โอ้ยมาหน้าสำนีหนึ่งบ่ใส่ก็ได้ดอก
ใกล้ๆเนื้อเอาจะบอกดู
เออ
ฝากไปหาหมูทั้งในไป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 ลอกรถไปดีเขาสิลัก
เอาบอกอันนี้เป็นผู้ชายมึงกับแบกซอยกูแน่
โอ้ยผู้หญิงใส่มาไงน่ะแบกไปเป็นยัง
โอ้ยกูก็นักฮะเนี่ย
โอ้ยมาเบิ่งน้ำกันนะ แต่มีแต่แดงยังไง
เอาเอาจะบอก
เอาหยุดเดี๋ยวนี้
แม่นหยัง
ไปไปไปมามีสุปยานตีมาลงมาเบิ่งอีก
ยัง
มาเบิ่งมาเบิ่ง
จักอีหยังดอก
ใส่ล่ะ
บ่แมนอันนี้โอ้ยจะเบิ่งผู้เดียว
yirmi bir plakalı otomobilin önüne aniden bir motosiklet çıkınca kaza da kaçınılmaz oldu.
โอ้แต่ยานตัวล่ะ
แบบบ่รู้มันจะยากปานใด
ขาขาด
ขับรถ กฎบังคับใจ เพื่อความปลอดภัย ใส่หมวกกันน็อก
พร้อมไป เอาเลย จุ่ม เดี๋ยว เออเอา